สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่ วัดป่าธานทิพย์นะครับมา ที่นี่นะครับมา พอดีได้ผ่านได้ถือโอกาสผ่านมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูที่ต้นตะเคียนนะครับ ก็มีหลายคนนะครับมี FC นะครับให้ผมมาส่องดูนะครับ ให้มาส่องดูหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนั้นนะครับเขายังค้างคาใจอยู่ มียังค้างคาใจอยู่กับ ต้นตะเคียนนะครับ อยากให้มาส่องดูนะครับ ใน ข้างในนะครับ เพราะว่าจะมีข้างในอยู่หนึ่งต้นนะครับที่ มีน้อง ป๊อกกี้นะครับในน้องป๊อกกี้มักจะมาวนที่ต้นนี้นะครับ ต้นลำนี้นะครับ มาที่ต้นนี้นะครับที่มาที่นี่นะครับ ก็จะมี สร้อยนะครับที่เห็นอยู่นี่จะมีสร้อยที่ถวายให้ท่านนะครับ มีต่างหูมีสร้อยคอนะครับ ที่ถวายให้ท่านแล้วก็มีกำไรนะครับ มีกำไร นะครับ ที่น้องมาถวายให้ตรงนี้ แล้วก็มีคนอยากให้ผมมาส่องดูตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นดอกไม้สดๆเลยนะครับเนี่ยดอกไม้สดๆนะครับ มีคนมาถวายไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะ มีอะไรอยู่แถวนี้นะครับ เหมือนว่า เนี่ยก็เลยให้ผมมาส่องดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อยากจะเห็นนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมก็เลยมาส่องให้ดูนะครับนี่นะครับ ขอเปิดดูสักนิดนึงนะครับ เหมือนกับเห็นตัวเลขนะครับ แต่เห็นตัวเดียวนะครับ เห็นตัวเดียวนะครับ นะครับมันเห็นอยู่ตัวเดียวนะครับ เนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ก็คือมีคนให้มาส่องให้ดูนะผมก็เลยมาส่อง แต่ว่าจะส่องเฉพาะใกล้ๆนะครับ น่าจะเฉพาะใกล้ๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปส่องดูข้างๆอีกนะครับ ข้างๆอีกนะครับ ก็คือมี FC นะครับ ท่านให้ผมมาส่องดูนะครับที่นี่นะครับ ว่าอยากเห็นนะครับ อยากเห็นเพราะว่าไม่ค่อยได้มีใครมาส่องให้ดูนะครับ ที่ต้นนี้เพราะว่าเวลาน้องปุ๊กกี้ เวลาน้องก๊อฟนะครับทำพิธีมักจะมาที่ต้นกลางต้นนี้นะครับ ต้นกลางต้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีแล้วหนึ่งตัวนะครับ เลข7นะครับ นี่ก็ มีพระอาจารย์บอกบุญมาด้วยนะครับ บอกบุญวันที่ 28 นะครับที่นี่นะครับ จะมีการ เลี้ยงเพลพระนะครับที่นี่นะครับ จะมีการเลี้ยงเพลพระนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูอีกหนึ่งจุด ก็คือมี FC นะครับอยากให้ผมมาส่องที่ต้น แม่ตะเคียนตรงต้นกลางนะครับ ตรงต้นอยู่ตรงช่วงกลางคือต้นนี้นะครับเพราะว่า เห็นน้องป๊อกกี้และน้องก๊อฟนะครับมักจะมาขอที่ตรงนี้นะครับมานั่งทำพิธีแล้วก็เอาผ้า นะครับ ชุดผ้าชุดไทยสีทองครับ มาถวายให้ท่านนะครับเราก็เลย มีคนอยากให้มาส่องที่ต้นนี้ครับผมก็เลยมาตามนะครับ มาตามคำ บอกกล่าวของ FC ครับ ให้มาส่องนะครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะขอให้ท่านได้ใช้สติสมาธิดูกันนะครับเงียบๆนะครับ ทางผมก็ยังเห็นแค่เลข7ตัวเดียวนะครับที่แต่ตรงนี้ผมยังไม่แน่ชัดครับว่าจะเห็นตัวหรือเปล่า นะครับใครเห็นเป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปดูอีกจุดหนึ่งของต้นนะครับ ต้นนี้แหละครับแต่จะไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าส่วนมากก็น้องอ่ะจะ มาร้องอยู่ตรงนี้เองนะครับก็ที่เดิมเดี๋ยวผมจะมาส่องตรงที่เดิมอีกทีหนึ่งตอนปิดท้ายนะเดี๋ยวผมจะไปดูตรงโซนตรง ข้างบนนะครับตรงส่วนบน นะครับ ก็มีหลายคนมา ขอมาทาแป้งทิ้งไว้นะผมไม่ได้ทานะครับวันนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเห็นเป็นเลข5นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเห็นเป็นเลข5ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่น้องก็มักจะมานี่นะครับ ก็หลายจุดหลายตำแหน่งนะครับ แต่ว่า เขามี FC นะครับ ที่อยากให้ผมมาส่องแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ แค่ต้นนี้ต้นเดียว เพราะว่า น้องปุกกี้จะมา ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นตรงจุดตรงนั้นก็คือเลข5ตรงจุดตรงนี้ผมเห็นเลข7เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทาแป้งตรงจุดนี้นะครับ จะขออนุญาตทาแป้งให้กับ แม่นะครับ คุณแม่นะครับ แม่ตะเคียนนะครับ ให้จับจุดตรงนี้นะครับ ว่าจะเห็นตัวเลขหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามดูกันนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นตรงจุดนี้คือเลข7แล้วก็ที่ด้านตรงนั้นนะครับ ที่ด้านตรงโน้นนะครับ ก็ผมมองเหมือนเป็นเลข5ครับ แต่ไม่ชัดนะครับ แต่ตรงนี้ชัดที่เลข7นะครับ เดี๋ยวผมจะมาขอรูปแป้งตรงนี้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ว่า ท่านจะเห็นเป็นตัวเลขอะไร เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับ นี่ก็ ขอโรยแป้งนิดนึงนะครับ ให้กับแม่ตะเคียนนะครับ สาธุสาธุนะครับ ก็ขอให้บารมีแม่ตะเคียนนอนแตกก็อ้อยเบอร์มุเบะเมดเบอร์ทมิเบอร์นี่อ้อยกนเจ้าบันคืนตัวเละบันจะบ้าคืนเละจะบ้าอ้อยโยตติงอ้อยเตราบานมาจุยบนจุยกระเทนคันแม่คันเอากรุบกรุบเนี่ยสาธุสาธุ นะครับ ก็จะเป็น แนวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอรูปให้นะครับ ผมจะขอรูปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูกันนะครับ เผื่อว่าบารมีท่านจะเปิดเผื่อแม่ตะเคียนจะให้นะครับ นะครับ เหมือนกับเลข ไทยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ผมทาไปเหมือนเห็นเป็นเลขไทยสองที่นะครับ ก็คือที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ หันไปหายเลย นี่นะครับนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเหมือน30นะครับเป็นเลขไทยนะครับ เป็นเลขไทยนะครับเหมือน30นะครับ แต่71เนี่ยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่า7หรือเปล่าเนาะ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ7นะครับ ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเหมือน7ไหม7ไทยนะครับ0หรือว่า7นะครับแต่ผมว่าตรงเนี้ยเหมือนเลข7อยู่นะ ครับตรงเนี้ย30ชัดมากครับเป็น เลขไทยนะครับเป็นเลขไทยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่ วัดป่าธานทิพย์ครับวันที่ 22 ครับ กรกฎาคมนะครับ 2563 นะครับวันนี้นะครับก็ได้มา เดินทางมาที่นี่นะครับก็มาดูแม่ตะเคียนนะครับที่นี่นะครับยามเย็นนะครับ ยามเย็นว่างๆนะครับก็ มาดูมาส่องให้เพราะว่าทางด้าน FC นะครับอยากให้ผมมาส่องตรงต้นตะเคียนตรงจุดที่ น้องป๊อกกี้นะครับจะมักจะมา เข้าตรงนี้มักจะมาเต้นรำระบำตรงนี้นะครับแล้วก็ นำชุดนะครับที่มาใส่ให้กับ แม่มีทั้งเข็มขัดมีทั้ง นะครับสร้อยคอมีทั้งต่างหูเนาะที่มาถวายให้ท่านคือจุดตรงนี้นะครับแล้วก็มีคนอยากให้ผมมาส่องให้นะครับก็ดูนะครับคนที่ให้ผมมาส่องก็ดูแล้วก็ดูถึงด้านตัวเลขกันเอาเองนะครับถึงด้านตัวเลขกันเอาเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ นะครับ ติดตามชมแล้วก็ ฝากในการเดินทางมาให้มาดูที่ต้นตะเคียนนะครับแล้วก็มาดูให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวได้ยังไงนะครับก็แบ่งปันกันด้วยนะครับคนที่ ให้มาส่องนะครับเราไม่เอ่ยชื่อนะครับขอไม่เอ่ยชื่อนะครับก็ขอบคุณนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะไปส่องอีกจุดหนึ่งของต้นตะเคียนนะครับ นี่นะครับพอดีผม เหลื่อมมาเห็นตรงจุดนี้ผมเลยสนใจนะครับ ตรงจุดนี้ผมเลยสนใจที่จะมาส่องครับเพราะว่า น่าจะมีหลายคนมาส่องตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาส่องนะครับ เป็นจุดที่ อยู่น่าจะเป็นตรงช่วง หัวสุดนะครับวันนี้มีคนมาทาไว้นะครับมีคนมาทาทิ้งไว้ด้วยนะครับ ก็ลองสแคปนะครับลองสแคปไปดูนะเดี๋ยวผมจะลองหันกล้องนะครับ จะลองหมุนกล้องให้ดูด้วยนะครับสแคปภาพไว้นะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมานะตอนนี้แอดยังมองไม่เห็นนะครับ แอดยังมองไม่เห็นเลยนะครับแอดมินวันนี้ครับผมประวัติวันวินนะครับวันนี้เดินทางมานะครับกับ Pnewssurin Thailand นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ น้ำดื่มประวัติศิลป์นะครับมอบการเดินทางทุกครั้งนะครับให้มานะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุก ท่านนะครับ เป็นตัวเลขเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนนะครับเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนนะครับ นะครับก็มาส่องให้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ จะเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็มาสรุปให้ฟังด้วยนะครับ มาคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับก็มาตามคำขอนะครับ ของท่านนะครับของท่านนะครับ อันที่จุดที่ผมมองนะครับตรงจุดที่ผมมองตรงของ น้องป๊อกกี้เนาะนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด ตรงจุดหัวเนาะ ก็โคนนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ปลายนะครับ แต่ว่า ตรงน้องป๊อกกี้ที่จะทำนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมมาเห็นเนาะ ครั้งแรกผมเห็นเลข7เป็นเลข7อาราบิกนะครับ ใหญ่มากนะครับ เป็นเลข7อาราบิกใหญ่มาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือเลข5นะครับ เป็นเลข5ตัวเดียว ด้านนี้เป็นเลข7ตัวเดียวนะครับ ด้านนี้เป็นเลข7ตัวเดียว ด้านโน้นเป็นเลข5ตัวเดียวนะครับ ก็คือก็ผมเห็นเป็น75นะครับ ตอนนี้ที่นี่นะครับ ตอนนี้ที่นี่เห็นเป็น75นะครับ และนะครับ และพอผมทาแป้งนะครับ และพอผมทาแป้งผมก็เห็นเลข30และก็เห็นเลข7นะครับ เป็นเลขไทยนะครับ30เป็นเลขไทยนะครับ และเลข7ก็เป็นเลขไทยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็น3ตัวนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูก่อนนะครับ ทางด้านตัวเลขของวันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้จะค่ำจะดึกแล้วนะครับ จะได้ขอเดินทางกลับไปนะครับ กลับไปนะครับ วันนี้ก็เดินทางมา ในตามความเรียกร้องของ FC นะครับ ที่อยากให้มาส่องตรงจุดที่น้องป๊อกกี้นะครับ ได้เข้าทรงนะ แล้วก็ได้ ครับวันนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับ ก็เดินทางมา ที่วัดป่าธารทิพย์นะครับ วันนี้นะครับก็ มาช่วงเย็นๆจะค่ำแล้วครับ ดูบรรยากาศ ก็ไกลพอสมควรนะครับ กว่าจะเดินทางมาถึงนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็เดินทางมาที่รัตนะนะครับ ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ ก็มาถึงก็ได้ไปส่อง ที่จุดที่ตะเคียนที่ FC ให้ผมไปส่อง ผมก็ไปส่องไปที่เรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือหลังคานะครับ ยังไม่เสร็จนะที่นี่นะครับ ยังเหลือหลังคาที่ยังไม่เสร็จนะ ถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญนะครับ ถ้าท่านคนไหนนี่นะครับ ที่อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ ก็ลองโทรมานะครับ ลองโทรมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูลองโทรมา ร่วมนะครับ ร่วมทำบุญกับ หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อมนตรีนะครับ หลวงพ่อมนตรีก็เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 081 นะครับ 927 นะครับ 8143 นะครับ ครับก็ที่วัดป่านะครับพอดีนะครับก็ ที่ไว้ที่แม่ตะเคียนนะครับ ก็ยังไม่มีหลังคานะครับ ก็อาจจะอยากจะมาร่วมช่วยสมทบทุนร่วมบุญร่วมสร้างกับ ทางวัดนะครับ ก็ ทางวัดก็ยินดีนะครับ ก็ตามเบอร์โทรที่ ให้ท่านเห็นนะครับ ให้ท่านเห็นเนาะนะครับ ก็ลองโทรมาหาหลวงพ่อโทรมา ช่วยเหลือหลวงพ่อแล้วกันเนาะนะครับในด้านที่จะเห็นหลังคานี้นะครับ หลังคาที่ ยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็จะสร้างที่จะเป็นที่ไว้ แม่ตะเคียนนะครับ เยอะอยู่นะครับที่นี่นะครับนะครับ ก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ พระอาจารย์มนตรีนะครับ พระอาจารย์มนตรีนะครับ 081 นะครับ 927 นะครับ 8143 นะครับ ก็ตามนี้นะครับก็จดกันไว้ ถ้าใครอยากจะร่วมสร้างร่วมบุญนะครับ เพราะว่าวันที่ 28 ที่จะถึงเนี่ยที่ 28 กรกฎาคมก็ที่วัดก็จะมีการเลี้ยงเพลพระที่นี่ด้วยนะครับ ก็ใครถ้าว่างหรือยังไงนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับมา ร่วม เลี้ยงเพลที่นี่ครับ นะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและเข้ามาพูดคุยนะครับ แล้วก็เข้ามากด Subscribe กดแชร์ กดให้กำลังใจทุก ๆ ครั้งนะครับในการเดินทางของผมเนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ จะไปที่ไหนจะมีอะไรดีจะมีอะไรเด็ด ผมจะนำมาเสนอทุกท่านนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวิน Pnewssurin Thailand ขอขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ